สวัสดีค่ะ คลิปนี้ถือเป็นคลิปแรกของช่อง Catmomfulltime เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คิมจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า บาร์ฟคืออะไร และทำไมน้องแมวจึงสมควรที่จะต้องกินบาร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้องแมวก่อน น้องแมวเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสัตว์ที่เรียกว่า obligate carnivore หรือว่า true carnivore นะคะ ซึ่งมันหมายความว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อกินเนื้อเลย ซึ่งร่างกายของเขาอะค่ะ จะสามารถที่จะฟังก์ชันได้ดี หรือว่าสามารถทำงานได้ดี หากได้รับสารอาหารประเภทโปรตีนและ fat ที่เพียงพอแล้วก็ที่คุณภาพดี ซึ่งตรงนี้ค่ะคิมไปเจองานวิจัยมา ซึ่งเขา mention ว่าแมวเนี่ยค่ะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อโดยธรรมชาติ กระเพาะของแมวค่ะ มีความเป็นกรดสูง ซึ่งจะเหมาะกับการย่อยโปรตีนจากอาหารดิบ การให้อาหารเม็ดที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง อาจจะทำให้ระบบย่อยอาหารของน้องแมวไม่สามารถรักษาความเป็นกรดทำให้การย่อยโปรตีนแล้วก็การดูดซึมสารอาหารประเภทต่างๆ ลดลง อาจส่งผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้และทำให้เกิดสภาพที่เป็นด่างมากขึ้น ซึ่งมันไม่เหมาะสำหรับสัตว์กินเนื้อค่ะเอาละค่ะเราพูดถึงพื้นฐานของน้องแมวไปแล้ว เดี๋ยวคิมจะมาขอพูดถึงเรื่องอาหารบาร์ฟนะคะ อาหารบาร์ฟนะคะ ย่อมาจาก Biological Appropriate Raw Food หรือบางคนเรียกว่า Bone and Raw Food ค่ะ ตามตัวเลยค่ะ อาหารประเภทนี้จะมีส่วนผสมของ bone ก็คือกระดูก และ raw food ก็คืออาหารดิบ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ อาหารประเภทนี้มันคืออาหารที่เลียนแบบเหยื่อตามธรรมชาติของน้องแมว เวลาที่น้องแมวเนี่ยค่ะไปหาเหยื่อตามธรรมชาติ เวลาที่เขาจับเหยื่อตัวหนึ่งได้ค่ะ เขาจะกินทุกส่วนของเหยื่อเลย เริ่มตั้งแต่ขน ผิวหนัง กระดูก ไขกระดูก เนื้อ เครื่องใน ไส้ กระเพาะ เลือด ข้อมูลตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคิมจะอ้างอิงมาจากของดรเอียนนะคะ ซึ่งเป็นบิดาของอาหารบาร์ฟ ซึ่งดรเอียนนะคะ ได้มีการอธิบายแล้วก็ให้เป็น guideline สำหรับสัดส่วนบาร์ฟที่เหมาะสมสำหรับน้องแมวนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ซึ่งจะมี bone ค่ะ หรือว่าเนื้อติดกระดูกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อดิบอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผักผลไม้ สิบเปอร์เซ็นต์ supplement อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ สัดส่วนเนี้ยเป็นแค่สัดส่วนที่ไกด์เฉยๆ เราสามารถปรับเพิ่มปรับลดปรับเปลี่ยนได้ตามน้องแมวของเราเลย เพราะว่าแมวแต่ละตัวค่ะ มีความต้องการสารอาหารที่แตกต่างกันออกไป มีไลฟ์สไตล์ วัย น้ำหนัก หรือว่าภาวะสุขภาพอะค่ะที่แตกต่างกัน อย่างเช่นน้องแมวที่มีโรคประจำตัวค่ะ บางโรคประจำตัวอาจจะต้องมีการงดเนื้อแดง เพิ่มเนื้อขาว งดผักบางชนิด งด supplement บางชนิด ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือเราจะต้องปรับลดแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสภาพร่างกายของน้องแมวของเรา ซึ่ง key หลักนะคะ ที่ดรเอียนแนะนำไว้ก็คือเราจะต้องเฝ้าสังเกตแมวของเราอยู่เสมอ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการปรับลดในแต่ละมื้อค่ะ ซึ่งหัวใจหลักของบาร์ฟเลยอะค่ะ ก็คือ แมวต้องการกระดูกดิบและเนื้อดิบเป็นส่วนใหญ่ของมื้ออาหาร อย่างที่สอง แมวต้องการเครื่องในในทุกๆมื้ออาหาร แล้วก็อย่างที่สามค่ะ เราจะต้องใช้วัตถุดิบหลากหลายในการหมุนเวียนในแต่ละมื้ออาหาร เพราะว่าการที่เราให้ประเภทโปรตีนเดียวกันซ้ำๆ กระดูกแบบเดียวกันซ้ำๆ เครื่องในเดียวกันซ้ำๆ ตรงนี้มันจะสามารถทำให้น้องมีปัญหาสุขภาพหรือว่ามีเกิดอาการแพ้อาหารได้นะคะในอนาคต อย่างเช่น ส่วนกระดูกอะค่ะ เราจะไม่ให้แค่โครงไก่อย่างเดียวตลอดไป เราสามารถหมุนเวียนไปเป็นปีกไก่ ตีนไก่ คอไก่ ปีกเป็ด โครงเป็ด ตีนเป็ด ปากเป็ด หัวเป็ด แบบนี้ก็ได้ค่ะ โครงหมู โครงแพะ โครงแกะ โครงวัวแบบนี้ หรือเราจะสามารถสับเปลี่ยนเป็นกระต่ายทั้งตัวที่มันมีทั้งกระดูกแล้วก็เนื้อ นกกระทาทั้งตัว ปลาทะเลทั้งตัว แบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเอามาทำบาฟได้เช่นเดียวกัน ซึ่งที่คิมพูดไปตอนต้นนะคะ ก็คือจะเป็นแค่ส่วนของกระดูกเท่านั้น แต่เราก็ยังจะต้องหมุนเวียนเนื้อแล้วก็เครื่องในด้วย ตัวเครื่องในก็สามารถหมุนเวียนได้ตั้งแต่สมองหมู ม้ามหมู ม้ามวัว กระเพาะหมู ตับ ไต อัณฑะ ลูกกระตา ซึ่งถ้าเราไปดูช่องของฝรั่งอะค่ะ เราจะเห็นเลยว่าเขาจะมีการให้เครื่องในที่หลากหลายมากๆ ซึ่งเราสามารถที่จะไปนำไอเดียค่ะมาเพื่อหมุนเวียนให้ลูกของเราได้ โอเคค่ะ คิมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจบาฟแมวคร่าวๆแล้วนะคะ คิมจะมีเป็น Key Takeaway ให้ ข้อหนึ่ง เนื้อกับกระดูกอะค่ะ จะต้องเป็นเนื้อดิบและกระดูกดิบเท่านั้น เราจะไม่ให้กระดูกสุกกับน้องแมว ข้อสอง การให้โครงไก่อย่างเดียว ไม่ใช่บาฟนะคะ ข้อสาม ให้เนื้ออย่างเดียวก็ไม่ใช่บาฟเหมือนกัน ข้อสี่ ให้กระดูกให้เนื้อแต่ไม่ให้เครื่องในไม่ใช่บาฟนะคะ ข้อห้า supplement เราจะต้องให้ตามโดสตามวัยของน้อง และตามน้ำหนักของน้องแมวเท่านั้นนะคะ เราจะไม่มีการให้แบบหนึ่งปั๊ม สองปั๊ม สามปั๊มอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องไปดูว่า supplement แต่ละตัวเนี่ย แมวต้องการทุกวันไหม ถ้าต้องการทุกวันต้องการอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวคิมจะมีทำเป็น supplement ของแมวนะแบบ อี พี ถัดไปที่เกี่ยวกับ supplement ของแมวยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ข้อหก เวลาที่เราให้บาฟแมวเราจะต้องให้ตามน้ำหนักของน้องเท่านั้น มันจะขึ้นอยู่กับว่าน้องอายุเท่าไหร่ น้องมีกิจกรรมเยอะไหม ซึ่งเราจะต้องคำนวณมาเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าเราจะให้น้องอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นพลูโตแมวของคิมอะค่ะ คิมให้กินแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการปรับท้อง ซึ่งคิมจะให้แบ่งอยู่ที่วันละสองมื้อ มื้อแรกกับมื้อที่สองอะค่ะ ห่างกันอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมง เราให้มื้อแรกไปแล้ว แล้วพอเราจะให้เป็นมื้อที่สองอะพลูโตมีการอ้วกน้ำย่อยออกมา ซึ่งมันหมายความว่า พลูโตกินไม่พอค่ะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไป เพื่อให้มันเหมาะกับสภาพร่างกายของน้องในตอนนั้นๆ แต่ว่าหลังจากที่คิมให้ไปแล้วใช่ไหมคะในช่วงแรก หนึ่ง ปีผ่านมาพลูโตกลับมากินที่ สามเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว เพราะว่าเขาเริ่มมีอายุมากขึ้น แล้วก็กิจกรรมเขาน้อยลง ร่างกายเขาก็โอเคกับ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็จะต้องลองดูว่าแมวเราน้ำหนักเยอะเกินไปไหม เราจะต้องเพิ่มลดยังไง ตรงนี้ค่ะมันอยู่ที่การสังเกตของเราด้วย ซึ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ การที่เราจะให้โดยที่เราไม่ชั่งน้ำหนักของบาร์ฟเลยเนี่ย ให้น้องไปเลย ถ้าเป็นน้องแมวที่ไม่เคยกินบาร์ฟมาก่อน การที่พอน้องกินปุ๊บ กินจอย กินสนุก แล้วเราก็ให้เรื่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้น้องอะค่ะ ข้อหนึ่ง เบาๆเลย คือน้องจะอ้วนเกินไป อันนี้คือเบสิกเลย บางคนชอบ บางคนไม่ชอบ อย่างที่สอง น้องอาจจะเกิดอาการอาหารไม่ย่อยได้ หรืออย่างที่สาม ตรงนี้อาจจะทำให้เกิดระบบย่อยอาหารอุดตันได้ ซึ่งมีเคสเกิดขึ้นนะคะ ที่ให้น้องไปเยอะๆๆๆจน เอ่อ ร่างกายของน้องอะค่ะ ย่อยไม่ทัน จนอาจจะต้องถึงขนาดผ่าตัดอะไรกันไปเลยทีเดียว จบแล้วค่ะสำหรับ อี พี แรก ซึ่งคิมหวังว่า อี พี เนี้ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ การที่คิมมาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทาสแมวอย่างเราๆนะคะ ที่อยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกของเรา เราก็อยากให้เขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอยู่กับเราไปนานๆเลย เดี๋ยวยังไงคิมจะเอาความรู้เรื่องการทำบาฟแมวเนี่ยค่ะ มาฝากบ่อยๆ ยังไงฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย